มันพอมันเลยลืมเวลา
ฝนหยุดตก
มันลืมเวลาเลยมัน
ตอนเที่ยงแดดออก เอาออกมาอีก <laughs> เก็บเข้าเก็บออก เอ้ย จะปล่อยก็เสียดาย มันเริ่มเน่าหมดแล้วเนี่ย อันเนี้ย บอนไซเนี่ย เน่า โอ้ย จะบ้าตาย เซ็งเลย นี่เมื่อเช้าถ้าไม่เก็บนี่นะ ไม่บานเลย แดดออกมาหน่อยนึงก็ เอามา อาบแดดสักหน่อย เราจะได้มีชีวิตชีวา สวย แบบแขวน อันนี้ริบบิ้นชาลีนะคะ โน่นอีกกระถางหนึ่ง คุณชายเข้ากล้อง อันนี้มุมชวนชม กลางสแลน โอ้ย ลมมาไปหมดเลย เสียดาย พังหมดแล้ว เก็บหมด ปล่อย ไม่นั่นแล้วอันโล่งๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็ทำเป็นเอาร่มมากางไว้ เก็บร่มเอาให้ได้แดด กังหันน้องชายให้มาจากปัตตานี2 อัน